วัสดีค่ะ ครูแต้วจากปัญแสงนะคะ ก็เป็นผู้สอนในกลุ่ม Phonics Bingo เก่งภาษาอังกฤษด้วยเกมเล่นได้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ ซึ่งที่มาของการสอนภาษาอังกฤษครั้งนี้ค่ะ เกิดจากครูแต้วนะคะได้สอนนักเรียนอยู่แล้วนะ แต่ว่ามีปัญหานิดนึงค่ะ คือว่านักเรียนกลับไปแล้วเนี่ยไม่ได้นำไปใช้จริงนะคะ หรือบางคนก็ลืม แล้วครูแต้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วค้นพบว่าที่จริงแล้วเนี่ยการที่เราสร้างสภาพแวดล้อมในครอบครัวนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์เอื้อต่อการเรียนได้มากกว่าการเรียนในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ จึงอยากจะเชื้อเชิญนะกระตุ้นเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้กับลูกๆนะคะ แล้วก็เริ่มจากเบสิกพื้นฐานนั่นก็คือการออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ จึงเริ่มจากการสอน โฟนิกส์ Bingo ค่ะ โฟนิกส์ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่ปกติแล้วในห้องเรียนเขาจะไม่สอน เพราะว่าเขาจะสอนอย่างเช่น สมัยเด็กๆอะค่ะ เขาจะสอนคำศัพท์นะ คำศัพท์ a cat rat bat ซึ่งเด็กๆอาจจะอ่านได้ตามคุณครูนะคะ แต่ไม่รู้หรอกว่าหลักการอ่านมันคืออะไร เพราะว่าถ้าเราไปเจอคำศัพท์ที่ยากขึ้นนะคะ ยาวขึ้น แล้วเป็นประโยคมากขึ้น เราจะอ่านได้อย่างไร ถ้าเราเข้าใจนะ ในรูปของการสอน แล้วก็หลักการเนี่ย ซึ่งมันไม่ยากเลยนะ แต่ไม่ค่อยมีใครที่จะบอกค่ะ ครูแต้วก็เลยอยากจะมาเชื้อเชิญทุกคนนะคะ แล้วก็สอนวิธีการอ่านนะนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ เวลาเราเข้ามาในกลุ่มแล้วนะ เราเข้ามาในนี้ค่ะ ใน unit นะคะ ก็จะมี unit อ่า โอเค ในนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ หก unit ด้วยกัน มี หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก ค่ะ ซึ่งแต่ละ unit นะคะ เวลาเราเรียนนะคะ ก็จะแบ่งแบบนี้ค่ะ unit ที่หนึ่งนะคะ บทนำ ฉันทำได้นะคะ อ่า เข้าคุณเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นอันที่สี่นะคะ สาม สอง แล้วก็หนึ่งค่ะ ครูแต้วก็จะเริ่มก่อนนะว่า อ่า ครั้งแรกเนี่ย คุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ และลูกๆนะคะ พลาดอะไรบ้างที่ภาษาอังกฤษของคุณไม่แข็งแรง เพราะอย่างนี้ค่ะ คือตอนนี้เนี่ย โลกเรานะคะ มันเปลี่ยนไปเร็วมากๆมากๆจริงๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะมารอแค่การเรียนในห้องเรียน แล้วก็ไปฝึก เอ่อ ปฏิบัติข้างนอกอะ่ะ เราอาจจะไม่สามารถหาโอกาสนั้นได้ เพราะว่า เอ่อ ช่วงเนี้ยฝรั่งก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรนะ ชาวต่างชาติไม่ค่อยเข้ามานะคะ หรือถ้าคุณมีโอกาสคุณก็ได้โอกาสนั้น แต่ว่ามันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เราอย่ารอเลยดีกว่าค่ะ เราฝึกเองได้นะคะ เฮ้ย เปิดประตูเบาๆ ไปก่อน ไปก่อน น้อง น้อง น้องกำลัง
เอ้ยคิดถึงตัวเฮ้ย
นี่จะ present ให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่าจะเปิดยังไงนะคะ
พ่อแม่ไหนวะ
อ่าคุณพลาดอะไรไปบ้างนะคะ ที่ภาษาอังกฤษของคุณไม่แข็งแรงนะ คุณอาจจะพลาดโอกาสในการทำงาน คุณอาจจะพลาด เอ่อ เงินก้อนโต โอกาสต่างๆ ลูกของคุณจะต้องไปไปต่างประเทศไหม ได้งานที่ดีไหม หรือว่าสร้างธุรกิจที่ดีไหมนะคะ แล้ว เอ่อ อันที่สองคือลดตัวปัญหาหนทางการเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ ครูแต้วพยายามจะบอกว่าคือทุกคนสามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้นะ อย่าคิดว่าคนนี้เป็น เอ่อ พ่อแม่เป็นต่างชาติ หรือว่าเขาไปอยู่เมืองนอกมาก่อน อันนี้ไม่มีผลนะคะ มีผลจากใจเราเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราตั้งมั่นว่า เฮ้ย เราเก่งแน่นอน เราก็จะมีหนทางในการฝึกฝน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย โลกอินเทอร์เน็ตมันเปิดกว้างมากๆนะ แค่คุณ เอ่อ เลือกช่อง YouTube นะคะ คุณก็สามารถเก่งภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะอ่า ข้อสามคือรู้ตัวดีฉันทำได้ อ่า ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ปรับ mindset ค่ะ mindset หมายถึงทัศนคติมุมมองที่คุณมองตัวเองกับภาษาอังกฤษ คุณอาจจะกลัว เฮ้ย ภาษาอังกฤษฉันไม่เก่ง ฉันจะไปสอนลูกได้ยังไง หรือว่าลูกฉันจะเก่งได้ยังไง ฉันต้องไปติวเตอร์นะ ฉันจะต้องนู่นนี่ แล้วลูกจะได้เกรดที่ดีนะคะ แต่ว่าครูแต้วไม่ได้เน้นเรื่องเกรดอะไรนะคะ ครูแต้วจะเน้นว่าเมื่อคุณได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วคุณเข้าใจ คุณอ่านภาษาอังกฤษได้ คุณออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ คุณสื่อสารเป็น คุณก็ประสบความสำเร็จได้แล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้ได้เกรด ได้เกรด A เกรด สี่ ขนาดนั้นนะคะ คุณ เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริง การเรียนรู้นะคะ มันมีตลอดชีวิต ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนเสมอไปนะคะ แล้วไม่ได้จบที่เกรดเฉลี่ยด้วยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ มันมีงานมากมายที่ไม่ได้ระบุอยู่ในเอ่อหลักสูตรการศึกษานะ แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างงานได้เองนะคะ แล้วก็ไขว่คว้าหาโอกาสได้เองด้วยศักยภาพของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ก็อันนี้ unit ที่หนึ่งนะ ต่อไปเราก็จะไปที่ unit ที่สอง จะมีอยู่เจ็ดบทย่อยนะคะ เอ้ย จะมีอยู่ จะมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย จะมีอยู่หกบทย่อยนะคะ ครูแต้วก็จะอธิบายมันเยอะนะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะฟังแล้วก็ตั้งใจกันอ่าน บทนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการฟังนะคะ หลักๆนะ ฟังแบบไหนยังไง ฝึกหูนะคะ ให้มันเคยชินไปก่อนนะ แล้วบทที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจะเข้าใกล้เรื่องของการฝึกฝน ตัวนี้จะเอ่อเน้นในการออกเสียงพยัญชนะสระและพยัญชนะนะคะ คืออย่างเช่นคำว่าอะไรดี อย่างเช่นแบบ cat rat bat fat แบบนี้นะคะ ฝึกการออกเสียงผสมสระนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ฝึกหูฝึกลิ้นนะ แล้วก็ฝึกตามเจ้าของภาษา ในนี้นะคะครูแต้วให้เพื่อนชาวต่างชาติที่เป็นครูนะคะ เป็นครูที่ certify นะคะ เป็นคนออกเสียงภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนไทย เราเป็นในฐานะนักเรียนรู้เราจะต้องเรียนรู้จากเจ้าของภาษานะคะ ก็ขอให้ ให้เพื่อนนะคะ เป็นที่ปรึกษาของคอร์สนี้ด้วยนะคะ ก็บทที่สี่นะคะ จะเป็นการออกเสียงคำต่างๆนะเนี่ยค่ะ จะมีการออกเสียงนะ มีการลงลึกนะว่าอ่าคำนี้ออกยังไงยังไงนะคะ คุณจะได้เข้าใจค่ะ แล้วก็ค่อนข้างลึกเลยนะคะ คุณสามารถไม่ใช่แค่ลูกนะ คุณเองนะคะ คุณผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่นะ วัยทำงานหรือเด็กที่กำลังจบใหม่นะ สามารถที่จะเรียนคอร์สนี้ได้นะ แล้วนำไปใช้ค่ะ ใช้ได้จริงๆ เพราะว่าเราเน้นว่าให้ใช้จริง ไม่อยากให้มีเกรดเฉลี่ยหรืออะไรนะ อ่า ตัวนี้เนี่ยบทที่ห้านะคะ เราจะมาเล่นพร้อมกับเกม Phonics Bingo นะคะ เกม Phonics Bingo คือการออกแบบนะ จากปัญแสง องค์กรปัญแสงเองนะคะ โดยใช้คำศัพท์ต่างๆที่อยู่ในหนังสือ Alpha Phonics นะคะ ที่ได้รับการรับรองนานาชาติว่าเป็นหนังสือที่สอนให้คนอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างดีมากๆที่สุดเล่มหนึ่งในโลกนะ ครูแต้วก็นำมาพัฒนาเป็นเกมค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะมาฝึกกันฝึกหูด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะ ซึ่งจะต้องใช้เกมตัวนี้ค่ะในการเล่น ก็จะมีทั้งสองแบบ คือแบบที่เป็นไฟล์ หรือว่าแบบที่ให้เราปริ้นแล้วก็ส่งถึงบ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณผู้ปกครองเลือกนะคะ นะ แล้วก็บทสุดท้ายค่ะ จะเป็นบทที่หก <laughs> จะเป็นบทที่หกนะคะ ก็คือบทนี้ค่ะฝึกการผสมคำด้วยบัตรคำ ดี ไอ วาย นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อยอดอีกขั้นหนึ่งนะคะ โดยการทำบัตรคำขึ้นมาเองนะคะ แล้วสามารถที่จะฝึกอ่านได้ ซึ่งตรงนี้นะ ถ้าใครไม่แม่นหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะฝึกอ่านถูกไหมหรืออย่างไรนะคะ Facebook เข้ามาหาในกลุ่มก็ได้ค่ะ หรือถามในกลุ่มก็ได้ หรือว่าถามส่วนตัวในเพจก็ได้นะคะ สามารถที่จะเราสามารถ standby นะ แล้วก็อยากจะเอ่อ standby ให้กำลังใจทุกคนค่ะ ถ้ามีใครถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะ ถามเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ และก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ที่จะได้สร้างโอกาสที่ดีในชีวิตของแต่ละคน ทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็คุณลูก แล้วก็คุณผู้ปกครองทุกท่าน ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ โอกาสอยู่ที่เราค่ะ แล้วเงินก็อยู่ที่เรา ความสามารถของเราก็จะยิ่งดีขึ้นไป และเราจะได้โอกาสที่ดีขึ้นเรื่อยๆในชีวิต และเราจะได้สร้างโอกาสได้ด้วยตนเองนะคะ เมื่อมีโอกาสแล้ว เงินก็มา งานก็มา สุขภาพที่ดีก็มา ความสุขก็มา ความรักก็มานะคะ อยู่ที่เราค่ะ แล้ววันนี้ครูแต้วลาไปก่อนนะคะ นี่ก็เป็นการฝึกใช้คร่าวๆนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนค่ะ ย้ำนะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยถามมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ